ตอนนี้ทางร้าน StarBux มีบริการของเกม Anime Defender นะครับ รับฟาร์มเพชร ไก่ mythic ไก่เทพ ขายเพชร ขาย reroll ลูกเต๋า ตัวละคร legend ตัวละคร shiny และยังมีบริการเติม Robux กลุ่มด้วยเข้ากลุ่มก่อน 15 วันนะจ๊ะ มีบริการกด game pass เพียบร้าน StarBux DzeedShop ขายไก่เพชรราคาถูกไก่เลเวลไก่ mythic และมีไก่ตัวละครลับด้วย ทั้งเกม Blox Fruits All Star Toilet Tower Defense และ Anime Defender และมีบริการขายเพชรในเกมด้วยนะครับผมสามารถจัดใต้คลิปนี้เลย มาคุณผู้ชมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เป็นตัวเด่นที่สุดในอัปเดตนี้ และเป็นตัวละครที่ EVO ยากที่สุดในอัปเดตนี้ด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม ตัวละครตัวนั้นก็คือตัวละครแอสตรานั่นเองคุณผู้ชมเป็นตัวละครพระเอกของเรื่อง Black Clover หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นพระรองก็ได้นะครับตัวละครแอสตรานะครับผมเป็นตัวละครที่ EVO จากร่างเก่านะคุณผู้ชมเนี่ยครับน้องต้องไปหาแอสตราระดับ rare นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเขามีไหมนี่ไงต้อง EVO จากระดับ rare นะครับพอ EVO จากระดับ rare แล้วกลายเป็นระดับ mythic นะคุณผู้ชมของ EVO ระดับ mythic เนี่ยก็คือจะต้อง craft เอาในที่ warp นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปดูให้นะนี่กิ้งได้แล้วกิ้งได้แล้วนะครับเราต้องไป craft เอาก่อนนะนี่ craft เอาในนี้นะครับอยู่ล่างๆนะคุณผู้ชมของ EVO Astra อยู่ไหนนะนี่คุณผู้ชมเป็นดาบนะครับนี่ใช้สีม่วงแล้วก็เป็นสมุดนะครับได้จาก portal นะจากนั้นพอ EVO จากร่าง mythic เสร็จแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม เราก็ไปลง portal นะครับ portal ของ Black Clover นะคุณผู้ชมนี่ครับลง portal Black Clover เรื่อยๆจนกว่าจะได้ประตูลับนะครับพอมีประตูลับเสร็จปั๊บน้องก็ลงเสร็จ น้องก็จะได้เป็นปีกของแอสตามาเพื่อ EVO ขั้นสุดยอดนะคุณผู้ชมก็คือแบบ <laughs> EVO หลายตลบมากคุณผู้ชม ถ้ามันไม่เก่งนี่ผมไม่รู้ยังไงแล้วนะแล้วน้องบัฟโฟเขาได้อันนี้มาด้วยนะโอ้ได้ buff กิจมาด้วยอย่างโหดเลย ตัวนี้ต้องเก่งที่สุดแล้วป่ะ EVO หลายขั้นตอนขนาดนี้นะครับก็ขอบคุณ ID น้องบัฟโฟนะครับที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะแล้วเป็น ID ที่ดวงดีซะด้วยนะครับแอสตานะ buff กริสนะคุณผู้ชม buff ที่แรงที่สุดในเกมนะเพิ่ม damage ประมาณ 750 หรือ 25เนี่ยแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวขอดูหน่อย 750% นะครับแล้วก็มีคีด้วยนะคุณผู้ชม ตัวละครแอสตรานะครับ damage อาจจะเวอร์หน่อยนะคุณผู้ชมแอสตราพอ EVO แล้วจะเป็นสีแดงนะครับตี HYBRID ก็คือวางปุ๊บตีแอร์เลยนะตัวละครแอสตราวางปุ๊บตีแอร์เลยนะครับ damage เป็น SS นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยเป็น S แล้วก็ cooldown เนี่ยเป็น A บวกนะครับผม ต้นไม้อัพยังต้นไม้อัพไป 3 ขั้นนะครับอัพเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันเป็นอะไรดีเพิ่มระยะ เอาไว้ก่อนแล้วให้เขาอัพเองแล้วกันผมยังไม่รู้นะว่ามันต้องเพิ่มระยะหรือเปล่า นี่ครับโมเดลแอสตาสวยนะคุณดูดิสวยเลยสวยเลยเห็นปะเฮ้ยโมเดลดีนะครับผมชอบเสื้อคลุมมากเลยเสื้อมันต้องเป็นหนังหนังแบบนี้แหละคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นผ้าหนังคุณผู้ชมพัสเป็นเด็กนะครับ นี่พอใส่เอฟเฟกต์แอสตาแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับมีปีกนะครับปีกแบบนี้เลยสวยมากสวยมากมีปีกน้อยด้วย <laughs> ไม่ใช่นะครับไปดูในเกมดีกว่าว่าตัวละครแอสตาจะเก่งกับการ EVO 2ขั้นหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นตัวละครเฝ้าคลังนะครับไปดูกันดีกว่า มาคุณผู้ชมตัวละครแอสตรานะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยวางเนี่ยแพงมากเลยนะเริ่มมาก็ประมาณ 2,500 นะครับเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับ Dark นะครับผมวางปุ๊บตีแอร์ได้เลยนะครับเลเวล 69 นะอาจจะยัง damage ไม่เต็มที่แต่แรงแน่นอนเพราะว่า buff กิจรับ confirm นะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอขายทัตสึมากิหน่อยนะเพราะว่ามันตีแอร์เลยไม่ต้องกลัวนะครับตัวละครแอสตราเริ่มมาครับเป็น HYBRID ทันทีนะครับมีคี15%จาก buff กิจนะครับ damage เริ่มต้นมาจาก buff กิจนะครับ damage ประมาณ 569,000นะคุณผู้ชมแล้วก็โจมตีเนี่ยวง 41 นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ย 3.2 วินาทีนะครับผมแอสตา Half Devil นะครับเป็นร่างปีศาจครึ่งหนึ่งนะครับนี่โมเดลสวยนะผู้ชมพอมี buff กิจแล้วก็ดูเท่ขึ้นเยอะนะครับหน้าตานี่แบบน่าโกรธจัดๆนะผู้ชมแล้วก็จะมีปีกกระพือนะครับมีดาบนะไม่ลืมดาบนะยูโน่ลืมดาบไหมไม่ลืมครับนี่ครับผมชอบเสื้อมากเลยอ่ะผมรู้สึกว่าเสื้อแอสตาทำสวยมากครับแต่สังเกตอะไรไหมน้องโลโก้หายผู้ชมทำเสื้อออกมาดีมากแต่ลืมโลโก้กระทิงดำคุณผู้ชมหายไปโนอุตส่าห์ชมเสื้อครับ ตัวละครแอสตาจะเป็นการพุ่งแล้วก็ปาดดาบไปฟันนะผู้ชมนี่เท่มากๆเลยนะเสียดายครับไม่มีอัศวิน โจมตีเป็นแถวตรงนะครับตัวละครแอสตาเริ่มมาวางโจมตีเป็นแถวตรงเลยนะผู้ชมต่อมาครับ 4,000 โจมตี 885,000 นะครับแล้วก็ cooldown กับวงเท่าเดิมนะจ๊ะ ต่อมาครับ 5,700 โจมตี1,300,000นะผู้ชมแล้วก็ cooldown กับวงเท่าเดิมอีกแล้วนะไม่ขยับเลย ต่อมาครับ 6,500 นะครับโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็น2.6 ล้านนะครับอัพ2ขั้น2.6 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ cooldown กับวงเท่าเดิมอีกแล้วนะครับ ต่อไปครับขั้นที่3นะ Void Slash นะผู้ชมอัพ 10,000 นะครับโจมตี5 ล้าน 5นะครับ cooldown เพิ่มขึ้นมาเป็น 3.9 แล้วก็วงเพิ่มขึ้นมาเป็น 49 นะผู้ชมใหญ่ขึ้นนะครับโจมตีเป็นวงกลมนะครับผมโจมตีเป็นวงกลมขนาดใหญ่พอใช้ได้เลยนะผู้ชม การโจมตีแอสตาเนี่ยจะเป็นการลอยแล้วก็ไปเหยียบหัวนะผู้ชมเหยียบหัวศัตรูนะผู้ชมเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทืบใส่หนึ่งทีนะครับถ้าโจมตีโคตรงงเลยผู้ชมปุ๊บปุ๊บว้าไปอยู่ข้างบนแล้วก็จ้วงหนึ่งทีอะไรเนี่ยครับถ้ามันแปลกประหลาดมากผู้ชมจะไปเหยียบหัวทำไมวะมาริโอแอสตาได้มาริโอแน่นอน ต่อมาครับผมอัพ 12,500 โจมตี 8 ล้านเลยนะผู้ชมขั้นที่ 5 นะ คือเพิ่มมาประมาณ2ล้าน3ล้านเลยนะผู้ชมอัพ 12,500 โจมตี 8 ล้านนะครับ cooldown กับวงเท่าเดิมนะครับ ต่อมาครับผมอัพ 15,000 นะครับโจมตี 11 ล้านนะครับเพิ่มมาอีก 2 ล้านนะครับ cooldown กับวงเท่าเดิมอีกแล้วนะไม่ขยับเลย ต่อมาครับ Dark Cyclone นะผู้ชมอัพ 20,000 นะเปลี่ยนท่าใหม่ขั้นที่ 7 นะครับขั้นที่ 7 เปลี่ยนท่าใหม่นะโจมตี 18 ล้านนะผู้ชมแล้วก็ cooldown เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 5.7 แล้วก็วง 61 นะผู้ชมน่าจะตี full ป่ะขั้นนี้เดี๋ยวลองดูนะฮะ 20,000 ตี full ป่ะ อ้าผิดคุณผู้ชมเดาผิดว่ะตีเป็นทรงกรวยนะคุณผู้ชม จะเป็นแบบปาดแล้วมีทอร์นาโดตัวละครแอสตามันสร้างทอร์นาโดได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชมดูนะ1 2 3โอ้3ทอร์นาโดนะครับสวยใช้ได้เลย <laughs> มันสร้างได้ด้วยเหรอวะในเรื่อง <laughs> ไม่เคยเห็นคุณผู้ชมไม่เคยเห็นนะครับ ต่อมาครับผมอัพต่อนะครับ 25,000 นะผู้ชมโจมตีเพิ่มขึ้นมา 21 ล้านนะครับแอสตาไม่มีความสามารถพิเศษเลยเหรอเจาะเกราะเจาะโล่ไม่มีนะครับ 21 ล้านนะครับแล้วก็วงเพิ่มขึ้นมาเป็น 63 นะครับแล้วก็ cooldown ลดลงเป็น 5.4 นะผู้ชมอัพเลย หมดแล้วเหรอไม่มีท่าอื่นแล้วเหรออะไรวะดูแปลกๆผู้ชมดูแอสตามันแปลกๆเลย ต่อมาครับอัพ 30,000 โจมตี2 โจมตี 24 ล้านนะผู้ชมแล้วก็วงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 64 นะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับผม เฮ้ย อะไรกันแอสตาแค่นี้นะคุณผู้ชมมันไม่มีความสามารถเหรอหรือลืมหรือเปล่าเจ้าของเกมเขาลืมใส่มาเปล่าเฮ้ย <laughs> มีแค่นี้นะ ไม่ทำไมแอสตาไม่หวือหวาเลยอ่ะคุณผู้ชมต่อมาครับอัพ 35,000 นะครับโจมตี 27 ล้านนะคุณผู้ชมแล้วก็วง 66 นะครับแล้วก็โจมตี 5 วินาทีนะครับหมดแล้วคุณผู้ชมเอา fail อ่ะคุณผู้ชมผมรู้สึก fail มากเลยอ่ะคือแอสตาเลเวล 85 ก็น่าจะประมาณ 30 ถึง 40 ล้านนะคุณผู้ชมแต่ รู้สึก fail fail ว่ะแต่ข้อดีของแอสตาก็คือ มันตีแอร์ตั้งแต่เริ่มคุณผู้ชมข้อดีของแอสตาเลยนะคือมันตีแอร์ตั้งแต่เริ่มคุณผู้ชมแต่ไม่ได้ตี full นะครับแล้วก็ไม่มี skill พิเศษนะไม่ได้ตัดโล่ไม่ได้ทำอะไรพิเศษนะหรือไม่กระดูกหักผมว่าแอสตามันควรจะมีกระดูกหักนะ ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม <laughs> ก็พระรองอะครับพระรองมันก็แบบมีแค่นี้คุณผู้ชมพระรองอะคุณผู้ชมตัวละครพระรองก็มีแค่นี้ครับน้องๆ <laughs> อุตส่าห์อีโวอย่างยากนะคุณผู้ชมก็เป็นไงบ้างคุณผู้ชมน้องๆคิดว่าไงถ้าเทียบ damage จริงๆมันก็เก่งแหละครับเพราะว่ามันตีแอร์ตั้งแต่เริ่มนะครับเพราะว่าไอ้พวกไคจงไคจูเนี่ยมันตีไม่ตีแอร์ไงแต่ข้อดีของแอสตามี2อย่างครับก็คือตีแอร์ตั้งแต่เริ่มแล้วก็ถูกมากคุณผู้ชมตัวละครแอสตาเนี่ยอัพประมาณ 160,000 เองนะคุณผู้ชมอัพแค่ 160,000 นะครับตีประมาณ27 ล้านก็ถือว่าดีนะผมว่าดีกว่าพวกไคจูนะเพราะว่าไคจูแพงนะข้อดีของมันก็คือตีแอร์ตั้งแต่เริ่มนะครับแล้วก็ตีไววงใหญ่ damage ก็โอเคนะประมาณกลางๆของพวกตัวใหม่นะครับแล้วก็อัพถูกมากๆครับนี่ข้อดีของแอสตาอัพถูกมากๆเลยก็อย่าลืมไปอีโวตั้งแต่ร่างแรกกันนะผู้ชมตัวนี้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับผู้ชมก็ขอบคุณน้องบัฟเฟิลด้วยนะครับที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะจ๊ะทำเร็วมากเลยนะดวงดีจริงๆเลยเนี่ยคนนี้เนี่ยโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
Stockholm lights, the Stockholm lights. Stockholm lights, the Stockholm lights. Stockholm lights, the Stockholm lights.